โอ้ อะไรเนี่ยใหญ่โตกันเหลือเกิน ประชาชนพูดหน่อยอุ้ยกันออกกันออกอะไรนักหนา มันขายชาติแล้วพวกคุณอะไรกันนักหนาแล้ว
คุณแม่ต้องการจะพูดอะไรคะคุณแม่ต้องการจะพูดอะไรคะ
ขายชาติแค่ถามหน่อยเดียวเมื่อกี้แค่เอ่ยถามหน่อยเดียวไอ้คนนั้นน่ะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่คุย
ปากไม่ให้พูด โอ้มันมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะประชาชนจะพูดอะไรไม่ได้เลย ก็ต้องให้พูด
มามามาคุยกันนี่มามาคุยกับผมมา
คุยกับใครจะคุยกับอีอิง
มาคุยผู้การนี่มา
คุยกับอีอิงเนี่ยนะ
อย่ามาคุยผู้การนี่มา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยเพราะประชาชนจะแสดงออกโอ้โห เอานี่ แค่ถามหน่อยเดียวเมื่อกี้แค่เอ่ยถามหน่อยเดียวไอ้คนนั้นน่ะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่คุยเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยว
ไม่ให้พูด
ไม่ใช่
โอ้มันมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะประชาชนจะพูดอะไรไม่ได้
ได้ได้ได้
ก็ต้องให้พูด
มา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 คุยกันนี่มามาคุยกับผมมา
คุยกับใครจะคุยกับอีอิง
มาคุยผู้การนี่มา
คุยกับอีอิงเนี่ยนะ
อย่ามาคุยผู้การนี่มามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยเพราะประชาชนจะแสดงออกโอ้โห